พาช็อกกี้มาขุดปูนี่ลูกนี่มาช็อกกี้นี่ นี่ลูกนี่ ขุดไป นี่ป้าขุดเบิ้งนี่ หลาขุดเบิ้งขุดเบิ้งเนี่ย นี่ปูนี่ ขุดเบิ้งขุดเบิ้ง นี่ขุดเบิ้ง นี่ขุดปูนี่ขุดปู อ่ะลาขุดเบิ้งขุดเบิ้งอ่ะขุดเบิ้งขุดเบิ้ง เอาลาขุดเบิ้ง เฮ้ย เห็นไหมได้บ่ได้บ่อ่ะลองเบิ้งนี่ นี่ลูกขุดนี่ นี่ เอาขุดเบิ้งนี่นี่นี่หูมันอยู่นี่ลูกหูมันอยู่นี่อ่ะขุดเบิ้งขุดเบิ้ง นี่ นี่นี่ขุดเบิ้งลงเบิ้ง ลงเบิ้งขุดเบิ้ง ไอ้ช็อกกี้ขุดปู มาขุดเบิ้งลูกขุดเบิ้ง ไอ้ขุดเอาให้มันได้เด้อเอาได้นะ ไอ้มันเป็นปูหรือกบนี่ขุดเบิ้งขุดเบิ้งลูก โอ้ เก่งเถอะวะ โอ้ บักน้อยๆนี่ เก่งแห้งพามาขุดปูพี่น้อง โต โอ้เอาหัวหมดเลย <laughs> เก่งได้วะเลยลูกได้พ่ออะไรพ่อยังพ่อยัง พี่ละเตะซอยน้องมึง ละเตะซอยน้องมึง ละเตะซอยน้องขุดเด้ เร็ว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 น้องพ่อยังขุดเร็ว ขุดเร็วเร็วบักละขุดขุดเบิ้งเบิ้ง พ่อยังพ่อยังอ่ะขุดเบิ้งขุดเบิ้งให้ได้ลูกขุดให้ได้เอาอีกหูนึงนี่หูนี้เอาให้ได้เด้อลูกเอาให้ได้ ละเตะอย่ามากวนน้องแม่น้องขุดปูอยู่น่ะ โอ้พี่ละเตะนี่ บ่เก่งซ้ำน้องซ้ำพุ่นช็อกกี้เก่งแห้งโอ้เก่งขนาดลูกพี่ โอ้แน่นอนอยู่โอ้เก่งเก่งเก่ง บางนี้น้อยนี่มันใส่ได้ย้อนอยู่ตัวนี้ เก่งแห้งเก่งแห้งเก่งแห้ง ว้าย่านแล้ว อ้ายเฮายังไงคือย่านน่ะ อ้าย ปูน้อยนี่มือพี่น้อง